สำนักงานเกษตรอำเภอฮอด ภูมิใจเสนอ ระบบงานการส่งเสริมการเกษตร T and V System หรือ Training and Visit คือระบบงานฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอฮอดได้รับมอบนโยบายจากกรมส่งเสริมการเกษตร โดยเป็นระบบการส่งเสริมงานด้านการเกษตร ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกระดับให้มีทิศทางและเป้าหมายเดียวกัน โดยมีแนวทางการปฏิบัติงานตามระบบ T and V System ดังนี้ วันจันทร์ ประชุมเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอเพื่อทบทวนและวางแผน วันอังคารเยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกรมส่งเสริมการเกษตร วันพุธเยี่ยมเยียนโครงการตามงบประมาณ วันพฤหัสบดีเยี่ยมเยียนโครงการเน้นหนักของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แบบบูรณาการ วันศุกร์สรุปผลการปฏิบัติงาน ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอฮอดได้นำแผนการปฏิบัติงานดังกล่าว มาเป็นแนวทางในการดูแลพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง อำเภอฮอดมีพื้นที่การเกษตร ใน หก ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีครัวเรือนเกษตรกร เก้าพันสามร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน มีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ลำไย มีพื้นที่ปลูกสำคัญในตำบลฮอด ตำบลหางดง ตำบลบ้านตาล และตำบลนาคอเรือ เป็นการผลิตลำไยนอกฤดูเป็นหลัก มีแหล่งผลิตพืชผักที่สำคัญเป็นลำดับต้นๆ ของจังหวัดเชียงใหม่ ในพื้นที่ตำบลบ่อหลวงและบ่อสลี ได้แก่ พริก มะเขือเทศ กะหล่ำปลี และฟักทองเป็นต้น ส่วนการปลูกข้าวเป็นการผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือนเป็นหลัก ในการติดตามการดำเนินงานของโครงการต่างๆ มีดังนี้ ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ จำนวน สาม แปลงได้แก่ แปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านตาล แปลงใหญ่ลำไยตำบลฮอด และแปลงใหญ่พืชผักตำบลบ่อหลวง ตำบลบ่อสลี เป็นการฝึกอบรมและจัดทำแปลงสาธิต การดำเนินกิจกรรมของศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก โดยมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานอื่น ทั้งในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานอื่นที่เข้ามาใช้ศูนย์สพก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือสจช บ้านขุน ตำบลบ่อหลวง ถ่ายทอดงานด้านการอารักขาพืช และขยายสารชีวพันธุ์ที่สำคัญ คอยสังเกตโรคและแมลงที่ระบาดในผลผลิต ติดตามและเยี่ยมเยียนเกษตรกร Smart Farmer และ Young Smart Farmer งานส่งเสริมมาตรฐานสินค้าหรือ จี เอ พี งานท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่บ่อหลวงและบ่อสลี จากการติดตามการดำเนินงานดังกล่าว ทำให้สามารถนำข้อมูลที่ได้ทั้งปัญหาที่พบเจอและความต้องการของเกษตรกรมาคิดวิเคราะห์เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาให้แก่พี่น้องเกษตรกรได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์สุชนะ ประธานแปลงใหญ่พืชผักบ่อหลวงบ่อสลีครับ ทุกครั้งที่เจ้าหน้าที่มาก็จะให้ความรู้และสอบถามปัญหาเกี่ยวกับพืชผักที่เราปลูกนะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีครับ บางทีผลผลิตของเรามีโรคแมลงเอ่อเราเราไม่รู้ว่าสภาพอากาศเป็นยังไงพื้นที่เป็นยังไงแล้วเรา ก็จะมาแนะนำ ระบบ T and V System มีส่วนช่วยให้เกิดประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรและพี่น้องเกษตรกร ซึ่งส่งผลให้งานตามภารกิจต่างๆ ของกรมส่งเสริมการเกษตรเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม สามารถนำพาเกษตรกรของอำเภอฮอดไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน